หลังจากเทพเจ้ามังกรเซรีนได้พ่ายแพ้ให้กับอิกเนีย เรื่องราวของการต่อสู้มันจะเป็นอย่างไรต่อไป และเหล่ามนุษย์จะสามารถหาหนทางในการต่อสู้กับเทพเจ้ามังกรได้หรือไม่ แฟรี่เทลเควส 100 ปี ตอนที่ 108 ชื่อตอนว่าการตื่นขึ้นของผืนปฐพีจากความกลัวของนัตสึตัวเขาเองได้ตะโกนอย่างสุดเสียงเพื่อหยุดการต่อสู้ระหว่างเซรีนกับอิกเนีย เพราะสำหรับนัตสึแล้ว ตัวเขาเองไม่อยากให้มังกรต้องตาย แต่เรื่องราวมันก็ดูเหมือนว่าอิกเนียเขาจะไม่ได้คิดแบบนั้น เพียงแค่ชั่วพริบตาเดียวอิกเนียได้ทำการสังหารเทพเจ้ามังกรเซรีนทำให้นัตสึเขาโกรธจัดเป็นอย่างมาก ทั้งซูซาคุแฮปปี้ก็ต่างตกใจกับเหตุการณ์นี้ และถึงแม้ว่าภารกิจของนัตสึจะเป็นการผนึกเทพเจ้ามังกร แต่ตัวเขาเองนั้นกลับไม่เห็นด้วยที่อิกเนียจะทำการสังหารเทพเจ้ามังกรเซรีนที่เป็นเผ่าพันธุ์มังกรเหมือนกัน อิกเนียเขาได้บอกนัตสึไปว่า นี่นัตสึการเอาชนะ5เทพเจ้ามังกรน่ะเป็นสิ่งที่ตัวของนายจะทำหลังจากนี้ไม่ใช่หรอ ตัวของนายน่ะควรจะขอบคุณฉันนะนัตสึที่ตัวของฉันน่ะได้ทำการโค่นเทพเจ้ามังกรเซรีนหนึ่งในมังกรที่เป็นศัตรูของนายยังไงล่ะ มันไม่สำคัญหรอกว่าจะเป็นใครที่จะเอาชนะเซรีนหรือว่าแกสำหรับตัวฉันแล้ว การที่ตัวของแกน่ะทำการฆ่าพวกพ้อง ฉันน่ะเกลียดเรื่องแบบนี้ที่สุดเลยพวกพ้องอย่างนั้นเหรอสำหรับตัวของฉันแล้ว เธอน่ะไม่ใช่พวกพ้องของฉัน แต่ว่านะนัตสึหากว่าจะมีใครที่ตัวฉันน่ะนับเป็นเพื่อน มันก็คงจะมีเพียงแค่มังกรดินโดกราแมกโอ้ เพื่อนอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิ เสียงนี่มันบ้าจริง เสียงแบบนี้น่ะอย่าบอกนะว่า หลังจากเสียงปริศนาจบลงไปแล้ว ในตอนนี้เขาวงกตมันได้เกิดการสั่นไหวแพนเทลินลี่เขาได้พูดขึ้นมาว่า ในตอนนี้พวกเราน่ะควรหลบหนี แต่ชาวนั้นกลับไม่เห็นด้วยเธอได้พูดขึ้นมาว่า พวกเราน่ะยังหานัตสึและแฮปปี้ไม่พบเลย และดูเหมือนว่าหากปล่อยไว้แบบนี้ล่ะก็ เขาวงกตคงได้พังทลายอย่างแน่นอน ทางด้านฝั่งของลักซัสเรเยอร์ในตอนนี้ก็กำลังหนีออกจากเขาวงกตเช่นกัน แต่ทว่าบุคคลที่ไม่คาดคิดก็ได้ปรากฏตัวขึ้น ในที่สุดก็หาตัวนายเจอ ตรงหน้าของลักษาคือชายที่มีนามว่าคิริน Dragon Slayer ที่เทพเจ้ามังกรเซรินเคยบอกว่าในบรรดา Dragon Slayer ในเขาวงกตชายคนนี้มีความแข็งแกร่งเป็นที่สุด นายเองสินะ เราทั้งสองคนน่ะมาจบการต่อสู้กันเถอะในตอนที่เขาวงกตกำลังพังทลายแบบนี้ มันไม่มีสิ่งใดที่จะสำคัญไปกว่าการจบการต่อสู้ระหว่างเราหลังจากคิรินพูดจบแล้วลักซัสเรเยอร์เขาได้บอกให้เวอร์โกพาลูซี่หนีไป และตัวเขาเองจะเป็นคนรับมือกับคิริน การต่อสู้ในครั้งนี้น่ะจะเป็นการต่อสู้ระหว่างคนสองคน และเป็นคนสองคนที่แข็งแกร่งที่สุดของทั้งสองกิลด์ตัวของฉันน่ะจะไม่พ่ายแพ้อย่างแน่นอน หลังจากนั้นฉากตัดไปทางฝั่งของอิกเนีย เพื่อนสหายตลอดเวลา100 ปีมานี้ตัวของนายน่ะไม่เคยมาเหยียบหลุมศพของฉันเลยแต่ว่าพวกเรานั้นก็ยังคงเป็นเพื่อนกันเสียงแบบนี้หรือว่าจะเป็น โดกราแมกหลังจากเซลินพูดจบแล้วบางสิ่งบางอย่างมันก็ได้พุ่งออกมาจากผืนดินซึ่งนี่มันก็คือมังกรดินโดกราแมกทุกคนต่างตกใจเป็นอย่างมากกับการปรากฏตัวในครั้งนี้ร่างกายของเทพเจ้ามังกรดินมันค่อยๆโผล่ขึ้นมาและแล้วเขาก็ได้ปรากฏตัวขึ้นทำไมตัวของข้าน่ะต้องไปเยี่ยมหลุมศพของคนที่มีชีวิตอยู่ด้วยล่ะต้องขอขอบคุณอาเลฟซิเลียตัวของข้าน่ะได้หลับไหลอย่างยาวนานเลยง่ายพี่ชายง่ายไม่เจอกันนานนะโดกราแมกเดี๋ยวก่อนสิโดกราแมกน่ะไม่ใช่มังกรที่สร้างเขาวงกตอย่างนั้นหรอ นี่ในที่สุดน่ะตัวฉันก็พร้อมสำหรับแผนการแล้วฉันรู้แล้วโดกราแมกเราทั้งสองจะเริ่มแผนการในสถานที่ที่พวกเราได้นัดหมายกันเอาไว้ถ้าอย่างนั้นล่ะก็ตัวของนายน่ะเชิญไปก่อนเลยไปก่อนอย่างนั้นเหรอตัวของฉันน่ะไม่ได้ตื่นขึ้นมาเกือบ100 กว่าปีอยากจะขอยืดเส้นยืดสายสักหน่อยแล้วตัวของข้าน่ะก็เห็นว่าที่บริเวณแถวนี้มันก็มีมนุษย์มากมายตัวฉันเองก็อยากลิ้มรสเหล่ามนุษย์ที่แสนอร่อยในเขาวงกตแห่งนี้อย่างนั้นหรอกเหรอโดกราแมกตัวของเจ้าน่ะอยากทำอะไรก็ทำแต่ว่านะฉันขออยู่อย่างหนึ่งอย่าฆ่าเจ้าหมอนั่นซะละไอ้เจ้าหมอนั่นน่ะมันคือเหยื่อของฉันโอ้ อย่างนี้นี่เองสินะเด็กหนุ่มคนนั้นคือมนุษย์ที่ถูกอิกนิวเลี้ยงดูมาสินะไม่แปลกใจเลยทำไมตัวของนายน่ะถึงได้พูดแบบนั้นออกมา ฟังข้านะโดกราแมกฉันไม่แคร์หากว่าตัวของนายน่ะจะกำจัดเจ้าพวกมนุษย์ในเขาวงกตนี้เฮ้เดี๋ยวก่อนสิถ้าอย่างนั้นตัวฉันน่ะจะกำจัดมันได้ยังไงล่ะจงฟังสิ่งที่นายต้องทำน่ะมันก็มีเพียงแค่อย่าฆ่าเจ้าเด็กคนนั้นเพราะว่าตัวฉันต้องการให้นักสืบน่ะเห็นโลกที่พวกเราได้สร้างมันขึ้นมาได้ตามคำขอเลยพี่ชายหลังจากโดกราแมกพูดจบแล้วอิกเนียเขาก็ได้บินหนีหายไปทางด้านฝั่งของนักสืบดรากูนิลก็กำลังจะมุ่งหน้าตามเขาไปแต่ทว่ามังกรดินโดกราแมกก็ได้เข้ามาขวางทางเอาไว้เฮ้ยช้าก่อนสิถ้าตัวของนายน่ะอยากจะตามอิกเนียไปละก็ฉันก็ไม่ขัดข้องหรอกจงตามเข้าไปซะจงไล่ล่าเขาแต่ตัวของฉันน่ะจะขอกินเหล่ามนุษย์ทุกคนที่มันอยู่ในเขาวงกตแห่งนี้นี่ตัวของนายน่ะจะเสียใจหรือเปล่าหากทิ้งพวกพ้องไว้ข้างหลังและเจ้าพวกนั้นมันถูกฉันฆ่าตายน้อยไอ้เจ้าหมอนี่ฮ่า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 นายนี่มันน่าขำชะมัดเลยไม่ว่าตัวของนายน่ะจะละทิ้งพวกพ้องและออกไล่ล่าอิกเนียหรือว่านายจะยืนหยัดสู้กับฉันไม่ว่าอย่างไรผลลัพธ์มันก็เหมือนกันทุกประการว่าแต่นายน่ะจะสามารถเอาชนะตัวของฉันได้ไหม อย่างไรก็ตาม ตัวของข้ารู้ดีว่า นายน่ะแข็งแกร่งเพียงแค่ไหน ตลอดการหลับไหลที่ผ่านมา ตัวของข้าใช้หัวใจของอาเลฟซิเลีย ในการรวบรวมข้อมูล ตลอดช่วงเวลา 100 ปีที่ผ่านมายังไงล่ะ นี่ดูนั่นสิเจ้าหมอนั่นน่ะเขาเปลี่ยนร่างเป็นมนุษย์แล้ว ตัวของข้าน่ะไม่สามารถใช้พลังที่แท้จริงได้ หลังจากลืมตาตื่นขึ้นมา จากการหลับไหลตลอด 100 ปี แต่ว่าการต่อสู้ในครั้งนี้อาจจะเป็นแมตช์อุ่นเครื่องที่ดี เอาล่ะเข้ามาเลยนะเสือตัวของฉันมีนามว่า เทพเจ้ามังกรแห่งปัตตภีมังกรดินโดกราแมกและเป็นผู้สร้างเขาวงกตแห่งนี้ ท่านอาเลฟซิเลีย ท่านปลอดภัยใช่ไหม เจ้ามังกรดินโดกราแมกใช้หัวใจของข้าในการเก็บรวบรวมข้อมูลทำไมกันล่ะโดกราแมกทำไมตัวของนายน่ะถึงสร้างเขาวงกตแห่งนี้ โดกราแมกนายน่ะต้องการจะทำอะไร นัตสึดรากูนิวจะสามารถต่อสู้และเอาชนะเทพเจ้ามังกรดินโดกราแมกได้ไหม แล้วเหตุใดโดกราแมกถึงสร้างเขาวงกตขึ้นมา และอิกเนียเขาจะบินไปที่ไหน นัตสึดรากูนิวจะเลือกต่อสู้กับโดกราแมกหรือว่าจะตามอิกเนียไปถ้าไม่อยากพลาดตอนหน้าล่ะก็อย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายแล้วเจอกัน พบกับช่วงนะครับวิเคราะห์หลังดูนะครับ ก็อยากจะบอกว่าโคตรเท่เลยครับมังกรดินโดกราแมกเนี่ยคือไม่รู้นะตอนแรกผมว่าอิกเนียเนี่ยหล่อนะครับแต่ว่าผมเห็นโดกราแมกแล้วแบบเฮ้ย character มันโคตรเท่เลยว่ะทีนี้ครับประเด็นนะครับคือเอาตรงๆนะเงื่อนไขมาแล้วครับการชนะของนัตสึคือโดกราแมกเนี่ยพลังไม่เต็มร้อยครับเห็นไหมครับว่าเทพมังกรที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็น เทพเจ้ามังกรวาลีแล้วก็มังกรไม้เนี่ยพลังไม่เต็มร้อยเหมือนกันนะครับซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยคือลูกเล่นที่เรามักจะเห็นว่านัตสึชนะเพราะว่านะครับเทพเจ้ามังกรเนี่ยพลังไม่เต็มร้อยเป็นไปได้ว่านะครับนัตสึเนี่ยจะเลือกช่วยพวกพ้องก่อนนะครับแล้วค่อยตามอิกเนียไปโดยการสู้กับโดกราแมกนะครับแล้วก็เชื่อเลยว่าชนะแน่นอนนะครับซึ่งนี่คือพล็อตเรื่องที่เคยเกิดมาก่อนแล้วและคิดว่านะครับในครั้งนี้เนี่ยต้องเกิดขึ้นตามมาอย่างแน่นอนประเด็นก็คือว่านะครับโดกราแมกกับอิกเนียเนี่ยรู้จักกันมากกว่า100 ปีนะครับซึ่ง100 ปีที่ผ่านมาคือช่วงเริ่มต้นของภารกิจ quest 100 ปีนั่นแปลว่านะครับสิ่งนี้คือ Easter egg ของ Fairy Tail เลยนะเพราะว่าครับในตอนแรกของ Fairy Tail ภาค quest 100 ปีเนี่ยสิ่งนี้คือฉากเปิดครับฉากที่อาเลปซิเลียเนี่ยเดินร้องไห้นะครับท่ามกลางซากปรักหักพังแล้วก็ศพของมนุษย์ซึ่งเนี่ยแหละครับมันอาจเป็นไปได้ว่านะครับความขัดแย้งตรงนี้เนี่ยมันมีมามากกว่านะครับ100 ปีแล้วนะครับแล้วก็เป็นเรื่องราวระหว่างอาเลปซิเลียนะครับกับโดกราแมกแถมพ่วงด้วยนะครับมังกรสุดแสบที่เพิ่งจะมาแสบตอนท้ายๆนะครับก็คืออิกเนียซึ่งอาจเป็นไปได้ว่านะครับปมขัดแย้งเนี่ยอาจจะมาจากช่วง100 ปีก่อนนะครับจึงทำให้อาเลปซิเลียนะครับก่อตั้งกิลด์ที่มีชื่อว่ามาเกียดากอนเพื่อผนึกเหล่าเทพเจ้ามังกรที่ต้องการนะครับจะทำร้ายเหล่ามนุษย์แต่ว่าก็มีมังกรอย่างเซลีนเนี่ยที่เห็นต่างนะครับว่า ยุคของมังกรเนี่ยมันจบลงแล้วหรือว่าเทพเจ้ามังกรเมิร์กโฟเบียนะครับที่ช่วยเหลือคารามิลแล้วก็มีมุมมองต่อมนุษย์ที่เปลี่ยนไป เราจะเห็นได้ว่านะครับในตอนนี้เนี่ยเนื้อหานะครับค่อยๆจะประติดประต่อกันแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าภายในปีนี้เนี่ยอาจจะได้เห็นการต่อสู้ที่แบบอลังการมากๆแน่นอนครับส่วนตัวค่อนข้างเชื่อว่านะครับโลกที่อิกเนียสร้างเนี่ยมันต้องเป็นโลกที่เขาคิดว่านะครับมันคือความถูกต้องของโลกใบนี้ คล้ายกับว่านะครับเป็นลูกที่เดินทางต่างจากพ่อถ้าเกิดว่าอิกนิวนะครับคือมังกรที่รักมนุษย์ใช่ไหมครับอิกเนียคือมังกรที่ต้องการปกครองมนุษย์ซะมากกว่าผมคิดว่านะคงไม่ใช่มังกรที่แบบจับมนุษย์กินไปวันๆล่ะผมว่ามันดูงอกง่อยไปอ่ะอาจจะเป็นมังกรที่แบบนะครับปกครองมนุษย์ด้วยความหวาดกลัวแล้วก็นะครับกอบกู้ชื่อเสียงของพ่อเขาโดยการขึ้นเป็นนะครับมังกรไฟที่ปกครองโลกใบนี้ก็นะครับประมาณนี้สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายแล้วเจอกัน
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.